สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านในค่ำคืนนี้นะครับ ค่ำคืนนี้เป็นวันที่ สิบแปด สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หมอโต๊ดจะมาทำคลิปพลังงาน ไพ่เล่าเรื่องความรู้สึกของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณเขาอยากบอกอะไรกับคุณในค่ำคืนนี้นะครับ สามารถดูได้ทุกราศีทุกเพศเลยนะครับ พลังงานไพ่นี้เป็นไพ่ของโดยรวมคงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์จะดีที่สุดนะครับ และไพ่นี้สามารถอ่านสลับพลังงานกันได้ด้วย สิ่งดีๆก็เก็บไว้สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไป และหมอจะมาอัปเดตพลังงานและความรู้สึกของเขาคนนั้นในทุกๆวันนะครับ ก็ขอฝากกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับ ก่อนที่จะมาอัปเดตพลังงานและความรู้สึกของเขาคนนั้น คนที่อยู่ในใจของคุณหมอโต๊ดขอเช็คพลังงานและความรู้สึกของคุณในค่ำคืนนี้ก่อนนะครับ ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของเขาคนนั้น คนที่อยู่ในใจของคุณนะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณไพ่เล่าเรื่องความรู้สึกระหว่างคุณและเขา เขาอยากบอกอะไรกับคุณในค่ำคืนนี้นะครับ ขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของคุณมีพลังงานไพ่ใบแรก เป็นพลังงานไพ่ เจ็ดถ้วยนะครับ เป็นพลังงานไพ่ความฝันความหวัง ทุกคนมีทั้งความฝัน มีทั้งความหวัง มีทั้งสิ่งที่ตั้งใจ มีทั้งสิ่งที่เราลงมือทำบางสิ่งในความรู้สึก อาจจะมีความเสียใจความผิดหวัง อาจเป็นความไม่ได้ดั่งใจกับเราเสมอไป มีคนที่กำลังฝันถึงคุณ มีคนที่กำลังคิดถึงคุณ มีคนที่เป็นห่วงคุณมาก ไม่รู้ว่าคุณจะเป็นเช่นไร หรือมีพลังงานไพ่ต่างฝ่ายต่างฝันถึงกันหรือคิดถึงกันอยู่ในตอนนี้นะครับ เป็นไพ่ของพลังงานไพ่ห้าเหรียญนะ ห้าเหรียญคือพลังงานไพ่ความเหน็บหนาวความอ้างว้าง มันเหมือนความรู้สึกที่โดดเดี่ยวในวันนั้นที่เราเติมเต็มให้กับเขาเท่าไหร่แต่สิ่งที่เราได้รับกลับมา คือความเจ็บปวด คือความว่างเปล่า คือความไม่จริงใจ คนที่ไม่จริงใจในวันนั้นกลับมาแคร์คุณในวันนี้นะ ในวันที่เราเดินตามเขาในทุกๆก้าว เขากลับไม่เคยหันกลับมาแคร์ ไม่เคยหันกลับมามอง ในวันที่เราเดินตามเขาอีกก้าวหนึ่ง แล้วเราหยุดเดินตาม เขากลับมามองไม่เหลือคุณอีกแล้ว ไม่เห็นคุณอีกแล้ว มีพลังงานไพ่ดีแฮงแมน ความทุกข์ความเศร้าความเสียใจ มันเหมือนยังมีเรื่องราวค้างคาใจในความคิดของคุณ หรือการที่เรายังเอาเขาออกจากความคิด ยังเอาเขาออกจากความรู้สึกไม่ได้ ทำไมยังถึงยังเอาเขาออกจากความรู้สึกของเราไม่ได้ เพราะกับความเป็นห่วง เพราะกับความผูกพัน เพราะกับใจของเราให้ใจเขาเกินร้อยทุ่มเทดูแลเอาใจใส่เป็นห่วงเขามาก แต่ตอนนี้เป็นฝ่ายเราที่จะทำเพื่อตัวของเราเองบ้าง ในวันที่เราเริ่มเริ่มที่จะปล่อย มีคนที่เหมือนเขาก็ยังมีเรื่องราวค้างคาใจที่เขายังไม่ได้ทำให้กับคุณนะครับ เป็นไพ่พลังงานไพ่การติดต่อ การสื่อสาร การพูด การคุย หรือเป็นพลังงานไพ่คนที่ มีความเป็นเด็กนะอาจมีคนที่อายุน้อยกว่ากัน หรือคนที่อายุแตกต่างกว่ากัน หรือในตอนนี้เขากำลังส่งข้อความไปหาคุณอยากพูดคุยกับคุณ อยากเคลียร์ใจกับคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่ Two of Wands เป็นไพ่การพูดคุยการมองถึงสถานะ ตอนนี้มีคนที่อยากนัดคุณไปพบ นัดคุณไปเจอ นัดคุณไปพูดคุย หรือเขากำลังอยากโทรหาคุณหรือการที่พูดคุยกันนะครับ เป็นไพ่ของการติดต่อการสื่อสารมีพลังงานไพ่ Five of Cups เป็นพลังงานไพ่ห้าถ้วยถ้วยที่มันล้มความรู้สึกที่มันพังไปแล้วมันก็คงกลับคืนมาไม่ได้ ในวันที่หมดรักในวันที่หมดใจเราก็สุดจะรั้งเราก็สุดจะยื้อเราบังคับใจใครไม่ได้ ในวันที่เขากลับมาเห็นในความรู้สึกในสิ่งดีๆที่คุณเคยทิ้งให้กับเขามากมาย มีคนที่กำลังเจ็บปวด มีคนที่กำลังเสียดาย มีคนที่กำลังเสียใจ มีพลังงานไพ่ King of Pentacles ราชาถือเหรียญ คุณเป็นคนที่มีใจที่มั่นคง คุณรักใครแล้ว คุณรักด้วยหัวใจ คุณพร้อมที่จะ support พร้อมที่จะดูแลในเรื่องการเงิน หรือคุณดูแลเขาในเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมการเงิน ในสิ่งที่คุณวางแผนร่วมกับเขานะ คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่มอบความรู้สึกหรือมอบความหัวใจที่จริงใจหรือของที่คุณถือในมือคือสิ่งมีค่าก็คือหัวใจของเราอยากมอบให้คนที่รู้ค่าหรือคนที่อยากกลับเข้ามาขอถือโอกาสการง้อขอคืนดี เขากำลังถือสิ่งสำคัญที่มีอยู่ในมือเขา เขารู้ว่าคุณน่ะคิดถึงเขา เขารู้ว่าคุณน่ะเป็นห่วงเขา แต่ตอนนี้เขาจะทำให้ทุกสิ่งทุกๆอย่างมันดีขึ้นนะครับ เป็นพลังงานไพ่ Four of Cups Four of Cups คือพลังงานไพ่ความเสียใจ ความเบื่อ ความไม่ได้ดังใจในในความรู้สึกในตอนนี้มันไม่มีอะไรที่เข้ามาแล้วมันได้ดั่งใจกับเราการที่ความรักความสัมพันธ์ การอยู่ร่วมกันอาจมีทะเลาะกันบ้างมีขัดแย้งกันบ้าง แต่การใช้หัวใจที่พูดคุยซึ่งกันและกันนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Emperor ชาวเมษธาตุไฟ คุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้ว คุณเป็นคนที่คอยเกื้อกูล คอยสนับสนุน คอยห่วงใย คนที่มีพลังงานไพ่ The Emperor เนี่ยคือจะไม่ให้ใครมาทำร้ายกับคนที่รักกับคนที่แคร์กับคนที่ห่วงใยเขาจะเผชิญหน้าทุกๆอย่างแก้ไขปัญหาทุกๆอย่าง เป็นคนที่มีแผนการ เป็นคนที่วางแผนเก่ง เป็นคนที่ทำทุกอย่างในสิ่งที่หวังในสิ่งที่ฝัน ในตอนนี้อาจจะเป็นฝ่ายเราที่กลับมาอยู่ในที่ของเราในที่เดิมของเรา หรือความห่วงใยมีคนที่คิดถึงวันที่คุณดูแลและวันที่คุณห่วงใยมีไพ่พลังไพ่จัตติกชาวตุลลัคนาตุลกฎแห่งความยุติธรรม ยุติธรรมเสมอ ใครผิดคำมั่น ใครผิดสัญญา ใครผิดข้อตกลงกรรมกำลังทำงาน หรือมีพลังงานให้การจัดระเบียบการที่เป็นคนที่มีความรักในความยุติธรรม รักในความเท่าเทียมนะครับ เป็นไพ่พลังงานไพ่คำมั่นคำสัญญา มีคนที่คิดถึงคำมั่นคำสัญญา ในวันที่ เขาเคยสัญญากับคุณแล้วผิดสัญญาว่าจะดูแลกันว่าจะห่วงใยกันว่าจะอยู่ด้วยกันในวันที่ทุกข์ในวันที่เศร้าในวันที่เสียใจมีไพ่ของใต้สำรับนะครับเป็นไพ่ของสเตนชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ในอดีตที่ผ่านมาคุณไม่สตรองแล้วคุณเข้มแข็งขึ้นคุณชัดเจนคุณเด็ดเดี่ยวคุณคงไม่ง่ายเหมือนแต่ก่อนแล้วในตอนนี้มันเหมือนกับความรู้สึกที่ผ่านมาเป็นฝ่ายเราที่ห่วงใยและเป็นฝ่ายเราที่รักเขาแต่ตอนนี้มีคนที่จะมายอมพ่ายแพ้กับหัวใจของคุณเพราะคุณรักเขาเพราะคุณแคร์เขาเพราะคุณจริงใจกับเขาที่สุดเขารู้แล้วว่าใครคือคนที่คอยเตือนเขาคอยบอกเขาในวันที่เขาพลาดในวันที่เขาพลาดผิดในวันที่เขาพลั้งผิดพลั้งเผลอไปในวันที่เขาเผลอทำเรื่องไม่ดีหรือในวันที่เขาพลั้งผิดไปมีคนที่กำลังได้รับบทเรียนและกำลังเสียดายคุณหนักมากในช่วงนี้นะในมีพลังงานไพ่ในตัวตนของคุณคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่กลับมารักตัวเองมากขึ้นการดูแลเป็นคนที่หาเงินเก่งเป็นคนที่หาเงินมากเป็นคนที่มีความรับผิดชอบเป็นคนที่มีความตั้งใจในตัวคุณเองนะครับขอดูพลังงานไพ่ในตัวตนของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณนะครับว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะครับ มีพลังงานไพ่สี่ไม้เท้า มีไพ่ของความรู้สึกที่มั่นคงในวันที่เราได้อยู่ร่วมกันคุณกับเขามีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะเสียงของคุณยังก้องอยู่ในความคิดยังก้องอยู่ในความรู้สึกของเขาเขาอยากกลับมาพูดคุยกับคุณในเรื่องอนาคตในเรื่องความหวังคุณคือแบบแผนคุณคือสิ่งที่เขาขาดหายไป Queen of Swords ราชินีถือดาบคนที่มีอีโก้คนที่มีฟอร์มเยอะหรือมีพลังงานไพ่การที่เขากลัวคุณไม่ให้อภัยในโอกาสที่คุณเคยให้กับเขาไม่รู้ต่อกี่ครั้งต่อกี่ครั้งโอกาสที่เขา ไม่ได้แคร์ในวันนั้นอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่กำลังได้รับผลแห่งการกระทำของเขาในตอนนี้คุณใจเด็ดคุณใจแข็งขึ้นเขาอ่านใจไม่คุณไม่ออกคุณเขาไม่รู้ว่าคุณน่ะยังพร้อมเปิดโอกาสหรือให้อภัยกับเขาได้อีกครั้งหนึ่งหรือเปล่ามีพลังไพ่เป้าหมายเดียวในตอนนี้คือการพิชิตใจคุณอีกครั้งหนึ่งเขาอยากพิชิตใจคุณเขาอยากกลับไปพูดคำว่าเขาขอโทษในสิ่งที่เขากระทำผิดกับคุณไว้ตั้งมากมายเคยทำไม่ดีไว้คุณเคยทำให้คุณเสียใจมันอาจจะเป็นฝ่ายเราที่ก็ยังลืมเขาไม่ได้ในตอนนี้มันเหมือนกับความรู้สึกของเขาในตอนนี้คือเขาทำผิดพลาดไปเขากำลังอึดอัดเขากำลังเศร้าใจเขากำลังเสียใจหรือเขาไปพบเจอคนที่ไม่ได้จริงใจคนที่ไม่ได้แคร์ในความคิดแคร์ความรู้สึกคนที่ไม่เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันมีพลังงานไพ่ Page of Swords เป็นพลังงานไพ่การแอบสืบการแอบส่องเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังแอบมองภาพคุณแอบมองรูปคุณกำลังอยากมีเขาคนที่เคยทำให้คุณเสียใจ อยากกลับเข้าไปในความรู้สึกของคุณ เขาอยากให้คุณเปิดใจรับเขาเข้าไปในความรู้สึกอีกครั้งหนึ่งได้ไหม มีพลังงานไพ่ King of Swords ราชาถือดาบหรือต่างฝ่ายต่างหันหลังให้แก่กันและกัน ต่างฝ่ายไม่ยอมลงให้แก่กันและกัน คนที่ผิดคนที่กระทำผิดต้องมาขอโทษกับคนที่ ไม่ผิดนะ อาจจะเป็นฝ่ายเราที่ไม่ได้ผิดในสิ่งที่เขากระทำไว้กับเรา ตอนนี้เขากำลังจมปักในอดีตที่เขากลับไปแก้ไขอะไรในอดีตไม่ได้ เขาจะแก้ไขในวันเวลาที่เป็นปัจจุบันในวันที่ได้พบในวันที่ไม่เจอ ในวันที่ได้เจอคุณอีกครั้งหนึ่ง The Fool เป็นพลังงานไพ่การเริ่มต้น เขาอยากเริ่มต้นกับคุณนะครับ เป็นไพ่แห่งการที่ในเส้นทางเดิน ในตอนนี้เป้าหมายของเขาช่างเคว้งคว้างเหลือเกิน ไม่เหลือคุณอีกแล้ว เขาอยากอยากมีคุณในความรู้สึกของเขาอีกครั้งหนึ่งนะ มีพลังงานไพ่ The Temperance สายใยแห่งความรัก สายใยแห่งความผูกพันใจที่ผูกมัดจิตที่ผูกพันใจที่ผูกพัน คุณกับเขายังตัดกันไม่ขาดเหมือนสายน้ำที่ไม่มีวันหวนกลับสายน้ำที่ไม่มีวันหวนคืน เหมือนความรู้สึกที่คุณกับเขายิ่งพยายามตัดกันเท่าไหร่ ความรู้สึกเก่าๆ ความรู้สึกดีๆ ความช่วยเหลือ การดูแล การเกื้อกูลในวันนั้นกลับเข้ามาในความคิดของเขา มีพลังงานไพ่ Two of Wands มีไพ่พลังงานไพ่ The World การเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุด ความรักยังไม่ได้สิ้นสุดในวันที่รักกัน ความรักคือการเริ่มต้นใช้ชีวิตร่วมกัน การห่วงใย การดูแล การเห็นอกเห็นใจกับคนที่รักกับคนที่แคร์ คนที่รักคนที่แคร์ เขาแคร์ความคิดแคร์ความรู้สึกของคนที่เขารัก เขาจะไม่ทำร้ายจิตใจของคนที่เขารัก และเขาจะไม่ใครมาทำร้ายหัวใจของคนที่เขารักนะครับ The Sun เป็นพลังงานไพ่ของคนที่เกิดวันอาทิตย์ได้ คนที่เกิดวันเสาร์ได้ มีไพ่พลังงานไพ่ในความสดใสของคุณ ความร่าเริงของคุณ เขาอยากกลับไปเห็นรอยยิ้มเสียง และความรู้สึกของคุณยังก้องอยู่ในความคิดของเขานะครับ เป็นพลังงานไพ่ Two of Cups ความรักความผูกพัน มีคนที่รัก มีคนที่แคร์ มีคนที่หัวใจสองดวงที่เต้นเป็นจังหวะ และรวมเป็นหนึ่งเดียวในเส้นทางเดินแห่งความรัก คนที่รัก คนที่แคร์ คนที่ห่วงใย มองตาก็รู้ใจ มองตาก็เข้าใจ มองตาก็แคร์ใจ มีคนที่อยากให้คุณ รู้ว่าเขารักคุณ ว่าเขารักคุณมากแค่ไหน เขาอยากให้คุณได้ยินเสียงของเขาในตอนนี้ ว่าเขารักคุณ เขาจะไม่จากคุณไปไหนอีกแล้ว ความหงุดหงิด ความว้าวุ่น ความกังวลใจ มันเหมือนคุณคือแสงสว่างที่คอยชโลมทำให้ชีวิตของเขาได้มีแรงผลักดัน และทำให้ชีวิตของเขาเติบโตในทุกๆวันที่คุณกับเขาเติบโตไปด้วยกัน The Tower การจับได้คนที่เกิดวันอังคาร การโป๊ะแตกในวันนั้นเขาก็รู้นะว่าสิ่งที่เขาทำผิดด้วยคุณ คุณคงไม่พร้อมให้อภัย หรือคุณคงไม่พร้อมให้โอกาส แต่เขา แต่เขาทนกับหัวใจของเขาไม่ได้ เขาจะมาเผชิญหน้าคุณ เขาจะเดินทางไปพบ เดินทางไปเจอ เขาจะรั้งคุณไว้ เขาจะยื้อคุณไว้ เขาจะไม่ยอมจากคนที่เขารักกับคนที่เขาแคร์อีกแล้วนะ มีพลังงานไพ่การดูแลของคุณ ความห่วงใยของคุณ คุณดูแลเขาด้วยหัวใจ คุณดูแลเขาด้วยความรู้สึก คุณดูแลดูขอกกับเขาด้วยความจริงใจ มีไพ่พลังงานไพ่ห้าดาบนะครับ เป็นไพ่แห่งการเลิกราการหย่าร้าง ในวันนั้นเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ชนะคุณทุกๆอย่างในเรื่องอารมณ์ แต่ตอนนี้เขาพ่ายแพ้ในอารมณ์ของเขาในความรู้สึกของเขา ยิ่งรักคุณและยิ่งผูกพันกับคุณ เขาไม่อยากเดินในเส้นทางเดินที่ไม่มีคุณ เหมือนเหมือนกับการที่ต่างฝ่ายต่างเรียนรู้ในวันที่ไม่มีกันและกัน เขาอยู่ไม่ได้ เขาขาดคุณไม่ได้ เขาจะ กลับไปหาคุณให้ได้ เขาจะพบเจอคุณและเขาอยากชัดเจนกับคุณ แม้ว่าอุปสรรคหรือปัญหาเข้ามาสักเพียงใด เขาจะเคลียร์ทุกปัญหา เขาจะเคลียร์ทุกประเด็นในสิ่งที่ เขามีกับคุณนะครับ ในประเด็นในสิ่งที่เขาเคยทำผิดหรือความลับที่เขาปกปิด เขาจะเปิดเผยแห่งความรู้สึก ในตอนสิ่งที่ผ่านมาเขาอาจจะปกปิดในความลับที่เขาไม่อยากให้คุณรับรู้ แต่ในตอนนี้เขาจะเปิดเผยความรู้สึกว่าเขารักว่าเขาแคร์คุณมากนะ ในความรู้สึกของเขาในตอนนี้ ในความลับ ของความรู้สึกของเขาคือเขารักคุณและเขาแคร์คุณ เขาอยากมองตาคุณอีกครั้งหนึ่ง แววตาของคุณเขารู้นะ ว่าคุณยังรัก ว่าคุณยังแคร์ ว่าคุณยังรักเขาอยู่นะครับ อ่ะ ขอดูพลังงานไพ่ใน ข้อความของเขาที่เขาอยากสื่อสารไปหาคุณในค่ำคืนนี้ เขาอยากสื่อสารอะไรไปหาคุณนะครับ ขอเช็คพลังงานไพ่ในข้อความของเขา มีพลังงานไพ่ Two of Wands เขาอยากมองโลกใบนี้ไปใบเดียวที่มีคุณไปด้วยกัน โลกที่หมุนเปลี่ยนเวียนไปมีอารมณ์และความรู้สึกมากมาย มีทั้งสิ่งที่จะต้องทำ มีทั้งสิ่งที่จะต้องหวังในความรู้สึก ในตอนนี้เหมือนมีคนพายกำลังรอคอยคุณอยู่ในห้วงเวลาเดียวกัน เขาอยากกลับมาพบเจอกับคุณในทุกๆวัน และลืมตาตื่นขึ้นมาแล้วพบเจอหน้าคุณเป็นคนแรก เขาอยากเล่าเรื่องทั้งความฝัน เล่าเรื่องทั้งความหวัง เล่าเรื่องทั้งสิ่งที่เขาจะตั้งใจในให้กับคุณได้รับฟัง วันเวลาเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลง แต่ใจของเขาจะไม่เปลี่ยนแปลงอีกแล้ว เขาจะทำวันเวลาในปัจจุบันให้เป็นอดีตแห่งความทรงจำให้สมและให้คุ้มค่า ดังคุณให้โอกาส ดังคุณให้อภัย มีพลังงานให้ความหงุดหงิด ความไม่สบายใจ หรือเขากลัวคุณที่จะมีคนอื่น หรือเขากำลังแอบหึงกำลังแอบหวงคุณอยู่ในตอนนี้ มีคนที่กำลังหงุดหงิดในวันที่หลับตาลงครั้งใด เขาหงุดหงิดและว้าวุ่นมากว่าไม่มีคุณอีกแล้วในชีวิตของเขาใช่ไหม มีคนที่อยากกลับมา เป็นความรู้สึกเดียวกันเขากำลังทิ่มแทงใจในความรู้สึกในวันนี้เขารู้แล้วว่าการทิ่มแทงใจกับคนที่รักมันช่างเจ็บปวดสักเพียงใดในความรู้สึกของเขาช่างเจ็บปวดเหลือเกินในวันที่ไม่รู้ว่าคุณยังรักไม่รู้ว่าคุณยังแคร์เขาอยู่ไหมนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Hanged Man นะ The Hanged Man ต่างฝ่ายก็ยังต่างรอคอยซึ่งกันและกันหรือตอนนี้เขาอาจเป็นฝ่ายที่ยังมีเรื่องราวค้างคาใจที่อยากพูดคุยและอยากเคลียร์ใจกับคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่การ move on ในตอนนี้ในในสิ่งที่เขากำลังพายเรืออยู่ตามลำพังหรือกำลังผ่านมรสุมกำลังผ่านคลื่นลมในสิ่งที่เคยผ่านมาคุณคือคนที่คอยช่วยเหลือคอยดูแลคอย support คอยเกื้อกูลหรือเข้าไปแล้วไปแล้วไม่ได้ดีหรือไปแล้วไปแล้วไปเจอคนที่หลอกลวงไปเจอคนที่ไม่จริงใจมันเหมือนเขาเบื่อในตัวเขาเองว่าทำไมในวันนั้นเขาถึงต้องทำให้คนที่รักคนที่แคร์คนที่ห่วงใยกับเขาต้องเจ็บปวดได้ขนาดนั้นมีพลังงานไพ่ Knight of Wands ความห่างไกลทำให้รู้ใจตัวเองว่ารักมากแค่ไหนแคร์มากแค่ไหนเขาอยากให้คุณรับรู้ในความรู้สึกว่าเขาแคร์คุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Fool นะ The Fool คือพลังงานไพ่ความการเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งนะเขาอยากมีความอบอุ่นและมีความสุขที่ได้อยู่กับคุณมีพลังงานไพ่ Page of Cups ค่ำคืนนี้มีคนที่กำลังฝากความคิดถึงไปกับเดือนและดาวฝากคำขอโทษไปหาคุณนะครับเขาจะชดเชยวันเวลาที่ขาดหายสิ่งที่ขาดหายไปในชีวิตของคุณและเขามีพลังงานไพ่ The Sun ความสุขความสำเร็จความมีชื่อเสียงความโดดเด่นในแวดวงสังคมคนที่เกิดวันอาทิตย์มีพลังงานไพ่ใน The Magician คนที่เกิดวันพุธคนที่มีเสน่ห์ในเรื่องคำพูดคำจาหรือมีไพ่พลังงานไพ่คุณเป็นคนที่อ่านความคิดของเขาได้คุณรู้ถึงพฤติกรรมคุณรู้ถึงการกระทำคุณรู้ถึงจิตใจของเขาคุณรู้คำพูดของเขาว่าเขาจะพูดยังไงในในการกลับเข้ามาเราอยากได้รับกับความจริงใจเราไม่ได้อยากรับกับคำแก้ตัวเราอยากได้รับกับความรู้สึกที่ออกมาจากก้นบึ้งของหัวใจแต่เขาจะพูดออกมาจากก้นบึ้งของหัวใจ ในความรู้สึกของเขาว่าเขารักคุณมากแค่ไหนนะเพราะมีพลังงานไพ่ King of Cup นี่คือความรักความห่วงใยการเอาใจการตามตื้อการ take care การดูแลความห่วงใยเขาจะดูแลคุณในทุกๆอย่างนะครับเป็นพลังงานไพ่ Queen of Wands ราชินีแห่งไฟหนึ่งดาบความจริงความชัดเจนความลับที่ไม่มีในโลกไม่รู้วันนี้ก็รู้วันหน้าเขายอมรับความจริงว่าในวันนั้นเขาเป็นฝ่ายที่ผิดเขาเป็นฝ่ายที่ทำให้คุณเสียใจเขาจะไม่ทำผิดอีกแล้วเขาจะไม่แค่ทำให้คุณเสียใจ ในพฤติกรรมในการกระทำของเขาอีกแล้วนะ มีไพ่พลังงานไพ่การดูแลและความห่วงใย Wheel of Fortune เนี่ยโชคชะตาแห่งการเรียนรู้ คุณจะเป็นคนที่กำหนดในโชคชะตาและเส้นทางเดินในวันเวลาด้วยตัวของคุณเอง คุณจะถามกับความรู้สึกและหัวใจของคุณว่าคุณยังพร้อมเปิดโอกาสให้เขาเข้ามาในหัวใจของคุณอีกครั้งหนึ่งได้ไหมนะครับขอพลังงานไพ่ในสรุป และแนะนำให้กับคุณในค่ำคืนนี้ไพ่จะสรุปและแนะนำให้กับคุณยังไงนะครับ ขอไพ่สรุปและแนะนำให้กับ ห้าเหรียญนะครับห้าเหรียญคือความโดดเดี่ยวในวันที่เราโดดเดี่ยวในวันที่เราเจ็บปวดในวันที่เราเสียใจเขากลับไม่เคยหันกลับมาแคร์ไม่เคยหันกลับมามองในวันที่เรานิ่งในวันที่เราเริ่มที่จะทำใจในวันที่เราเริ่มที่จะปล่อยไปมีคนที่อยากกลับมาตามตื้อตามง้อขอโทษคุณนะเขาอยากติดต่อเขาอยากให้คุณรับรู้ในข้อความนี้ว่าเขาขอโทษคุณที่ไม่ได้ดูแลคุณให้ดีในอดีตที่ผ่านมาเขาจะทำให้วันที่เขาได้พบวันที่เขาได้เจอเขาจะทำให้ดีที่สุดให้ให้คุณให้อภัยกับเขาให้ได้นะมีพลังงานไพ่เจ็ดดาบเจ็ดดาบนี่คือพลังงานไพ่คำพูดโกหกคำพูดไม่จริงการทำลับหลังการปิดบังการซ่อนเร้นคนที่กำลังได้รับบทเรียนที่ไปไหนก็ไม่มีใครสนใจในคำพูดคำจาของเขาหรือในตอนนี้เขากำลังแอบมองคุณอยู่ห่างๆอยากรู้เรื่องของคุณอยากรู้เรื่องราวของคุณในตอนนี้ว่าเป็นเช่นไรนะในสิ่งที่เคยแตกหักพังไปการเรียนรู้คุณเคยเรียนรู้มาหมดแล้วคุณจะเป็นคนที่ เหมือนกำหนดในตัวของคุณเองนะในวันที่ได้พบในวันที่ได้เจอนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน The Temperance ความผูกพันหัวใจเดียวกันที่กลับมารวมเป็นหนึ่งหนึ่งเหรียญคุณคือสิ่งดีคุณคือโชคดีคุณคือสิ่งที่เขาจะไขว่คว้านะมีไพ่ของเจ็ดเหรียญการรอคอยเวลาการรอคอยจังหวะที่กลับไปพบเจอคุณมีไพ่พลังงานไพ่เด็กถือถ้วย มีไพ่ของสามเหรียญคุณคือที่หนึ่งคุณเป็น The Empress สำหรับเขาในหัวใจของเขามีแต่คุณ Devil เป็นพลังงานไพ่ความคลั่งรักความขาดคุณไม่ได้นะมันเหมือนตอนนี้เขาอยากหยุดเวลาไว้ที่คุณเพียงคนเดียวเพราะคุณคือหนึ่งเดียวในหัวใจของเขาเขาอยากให้คุณรู้ว่าในหัวใจของเขามีแต่คุณและมีเรื่องราวต่างๆที่อยู่ในความคิดของเขาเขากำลังวางแผนการที่จะไปง้อไปขอคืนดี กับคุณนะครับหมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูให้กันด้วยนะครับสำหรับท่านที่อยากที่จะดูดวงกับหมอโต๊ดก็ทักไลน์เข้ามาได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ก็อยู่ใต้วิดีโอคลิปแล้วเข้ามาสอบถามข้อมูลการดูดวงกับหมอโต๊ดได้นะครับก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านในค่ำคืนนี้นะครับ